สวัสดีครับพบกับรายการ review เด็กหอครับ วันนี้ผมใช้ของที่ได้ เออผมใช้สแตมป์ของผม แลกของในเซเว่นได้นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ เจ๋งไหมครับ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่มันเสือกแถมันดันแถมให้ผมมา อันนี้เอาทิ้งไป อันนี้ก็เหมือนกัน ผมไม่ค่อยอยากได้ผม มันแถมให้ผมมาเพราะไอ้สแตมมัน สแตมมันแลกคืนเป็นเงินไม่ได้เนอะครับ อันนี้ผมซื้อเอง อันนี้ ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้จ่ายตังค์เลยครับ ผมแลกเป็นเงินหมดเลยครับ โอ้ผมไม่ได้แลกเป็นเงิน ผมใช้สแตมจ่ายหมดเลยนี่นะครับ review เด็กหอก็มีแค่นี้แหละครับ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่ตอนหน้า